สวัสดี วันนี้เราก็พบกันอีกเช่นเคย กับรายการธรรมะเดลิเวอรี่เล่าไปเรื่อย วันนี้ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องเขายาวเป็นเหตุ ก็คือมีนักปราชญ์อยู่คนนึง แกเป็นคนที่แบบรู้ทุกสิ่งรู้ทุกอย่างเลย แล้วแกจะมีเขายาวดังขาวหิมะ ยาวตั้งแต่คางถึงสะดือ แล้วในขณะนั้นน่ะก็มีวัยรุ่นคนนึงอยากจะไปลองภูมิปัญญาแก ก็เลยถาม เออ ท่านผู้รู้ ท่านผู้รู้ทุกอย่าง ข้าขอถามอะไรหน่อยได้ไหม ผู้รู้ก็ตอบว่า ได้ ถามมาสิ เด็กหนุ่มคนนั้นก็ถามว่า เวลาท่านนอนเนี่ย ท่านเอาเขาไว้ใต้ผ้าห่มหรือไว้นอกผ้าห่มล่ะ ท่านผู้รู้ก็ยังตอบไม่ได้ ก็เลยบอกว่า งั้นพรุ่งนี้เวลาบ่ายโมงนะ มาเจอกันที่เก่า เดี๋ยวจะมาให้คำตอบหลังจากนั้นทั้งสองคนก็แยกไป คราวนี้กลับมาถึงท่านผู้รู้เขายาว แกก็ไปนอน แล้วแกก็เอาเขาใต้ผ้าห่ม ใช่อย่างนี้หรือเปล่านะ ตำแหน่งนี้หรือเปล่านะ หรือแกก็เอาเขายาวมานอกผ้าห่ม ใช่อย่างนี้หรือเปล่านะ ทำให้วันนั้นแกนอนไม่หลับทั้งวันทั้งคืนเลย พอถึงเวลานัดหมาย ท่านเขายาวก็ไปตรงที่นัดกับชายหนุ่มแวะแล้วชายหนุ่มนี่ก็มาเหมือนเดิม ชายหนุ่มก็ถามท่านรู้คำตอบได้ยัง ชายเขายาวก็ตอบว่าโอ้ยไม่รู้เลย ได้แต่ส่ายหน้า มันก็เลยทางแสดงให้เห็นว่าเขากัดกุ้มในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง ดังนั้นชายไว้เขาจึงต้องคิดว่าเขาต้องตัดเขาออกเพื่อมันเป็นสาเหตุของความกัดกุ้มในจิตใจของเขาคนที่หวั่นไหวกับคำวิจารณ์ของคนอื่นในโลกนี้มีมาก มันก็เหมือนกับต้นไม้ ต้นไม้ยาลาบที่โดนกระทบนิดเดียว มันก็เลยรีบหุบทันที แล้วมันมีนักเขียนคนนึงที่เขากังวลมากเกินไป เมื่อเขารับความวิจารณ์ในแง่ลบ เขาจะรู้สึกโมโหทันที แม้ความหวังดีจากคนอื่น เขาก็คิดว่าเป็นการดูถูก อารมณ์ร้อนของนักเขียนคนนี้ทำลายความรู้สึกดีๆของคนอื่นที่เขาพยายามมอบให้ แล้วจะแก้ปัญหายังไงได้ล่ะ ง่ายมาก คำตอบก็คือ ต้องคิดถึงตัวเองให้น้อยลง คิดถึงผู้อื่นให้มากขึ้น เข้าใกล้ผู้คนให้บ่อยขึ้น และต้องระวังเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองให้มากขึ้นด้วย ต้องไปสนใจคำพูดที่คนอื่นวิจารณ์คุณ อย่าคิดว่าคนอื่นจะยินดีเมื่อเห็นคุณโชคร้าย ดูถูกคุณ และทำร้ายคุณ คนที่เชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง และไม่ดูถูกคุณค่า